สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องค่ะ คนนำโชคเนาะหรือเซียนน้อยพารวยค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มีแนวทาง หลักหน่วยคือเก่านะคะหลักหน่วยเซียนน้อย มาแล้วค่ะ เฮ็ดไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ค่ะ ซึ่งงวดวังหันนะคะ เข้า เข้าล่างนะคะเข้าล่างแล้วก็ วิ่งรูดเนาะวิ่งรูดศูนย์นะคะ แล้วก็ ส่วนจับคู่ของเซียนน้อย เซียนน้อยบ่มีสองเนาะค่ะก็เลยบ่เข้าเนาะ แต่ว่าเข้าสองเด้งเด้อค่ะ เข้าสองเด้งก็คือ หลักหน่วยเข้าที่ศูนย์นะคะ เข้าที่ศูนย์แล้วก็ วิ่งรูดศูนย์กับสี่นะคะออกที่ศูนย์นะคะเอาเบิ้งเด้อเด้ นี่ไหมค่ะ โอ้ยบ่ผิดหวังอีหลีค่ะ หลักหน่วยเข้าที่ล่างนะคะเก้าสามเจ็ดศูนย์หกเข้าที่ศูนย์นะคะหลักหน่วยเข้าล่าง แล้วก็ให้วิ่งรูดนะคะวิ่งรูดศูนย์กับสี่เข้าที่ศูนย์นะคะแต่เซียนน้อยให้ก็คือ ศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์หก สี่ศูนย์เนาะ ซึ่งตัวเลข ออก ข้างล่างก็คือสองศูนย์เนาะค่ะ เขาทั้งศูนย์เขาทั้งหน่วยค่ะ นี่อืม ดีเอ็นเอเก่า ค่ะ พลาดที่จับคู่นะคะ วิ่งรูดกับเขาอยู่จับคู่บ่เขาโอ้ย เสียหน่อยผมบ่มักเลขสองเสร็จแล้วว่างหัน บ่คิดว่าสองสิมาแม่ค่ะ ก็มาอยู่มาเต็มเต็มเลย สองศูนย์ล่าง แต่ส่วนข้างบนบ่เข้า มานี่งวดนี้นะคะ งวดนี้เสี้ยหน่อยสิให้วิ่งหยังดีเนาะหวยออกวันจันทร์เด้อค่ะ หวยออกวันจันทร์ที่ สิบหกเนาะ ถ้างวดว่างหันเป็นเลขสัญจรเนาะ เลขสัญจรก็เป็นยากๆเลยเลขก็ได้ บ่ค่อยมั่นใจปานใด แล้วก็ รุด หลายนะคะรุดหลาย รุดแทบสิ ทุกสำนักผุนดิ งวดว่างหันจังไรสองคือมาหอดบนหอดล่างค่ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนเด่นประจำปีของหนุ่มแมวเป่าเด้อ ติดสามนี่ บ่ผิดหวังอีหลี คันผู้ใดมัก วิ่งเนาะ มาอีหลีของเพิ่นติดสามแทบทุกงวด คือเพิ่นวานล่ะปีนี้เด่นที่สามแมนอีหลีค่ะ คันให้วิ่งสามเด้อป่านนี้โอ้ยกระเป๋าแตกแล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามาสุงวดแหม ของหนุ่มแมวเป่าอีหลี บอกให้กันฟังเนาะแต่ว่าปีงวดนี้บ่ทันได้เอ็น โทรหาเพิ่นอยู่เดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นได้ตัวใดเข้าฮอดสามตัวพุ่นตัว สามตัวตัดเล่นเข่าศูนย์สองของนมแมวเป่าก็ได้ ค่ะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดเนาะ เสี้ยนหน่อยกะ แม่นที่หลักหน่วยดิค่ะ เน้นที่หลักหน่วยดิของเสี้ยนหน่อยนะไม่เข้าบนก็เข้าล่างค่ะ บ่เข้าบนก็เข้าล่างอยู่แล้วบ่ผิดหวังดอกหลักหน่วยนั่น ค่ะ ส่วนจับคู่นี่ก็มีเข่ามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะวิ่งรูดนี่ก็ใส่ได้เนาะค่ะใช้ใช้ได้อยู่ จับคู่มุ่นละหางเทียก็ออกตรงๆหางเทียก็หลุดเลยหางเทียก็บ่มาเป็นสั้น เอาผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะค่ะ อย่าลืม ผิดขาดบ่ได้ก็คือ กดไลค์กดแชร์ค่ะกดไลค์กดแชร์ไว้นำเนาะ ค่ะผู้ใดว่า ค้นหาจังไดก็บ่พอคลิปเสี้ยนหน่อยว่าซั่น สิไปเบิ่งเลขเพิ่นจังไดก็บ่เห็น ได้กดติดตามไว้บ่ค่ะท่านผู้ชม ได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ บ่คันผู้ใดกดไว้มันต้องเห็นเนาะค่ะเพราะว่าแจ้งเตือนเข้าไปอยู่แล้วล่ะ พอเสี้ยนหน่อยอันลงคลิปปั๊บนี่เพิ่นสิแจ้งเตือนดีดดองไปโลดดิ เนาะ ทางเพจก็มีเด้ค่ะ ทางเพจจะเป็นชื่อเพจว่า เสี้ยนหน่อยพารวยนะคะ ลองเข้าไปเบิ่งเด้อเสี้ยนหน่อยลงคลิปแล้ว ก็ ไปลงเพจไว้ให้ เอฟ ซี เบิ่งคือกัน มีทั้งเพจทั้ง YouTube นะคะ เข้าไปเบิ่งตัวเลขคันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ได้ งวดนี้เซียนน้อยให้หลักหน่วยมีตัวไหนบ้างนะ แล้วก็ วิ่งรูดเนาะวิ่งรูด งวดนี้โอ้เป็นตะเขาอยู่ด้วยค่ะงวดนี้ วิ่งรูดสองตัวมาตัวอ่ะเข้าไปเบิ่งตัวเลขค่ะ เบ้าโดนได้เพิ่นสินาย <laughs> อ่ะเข้าไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ ว่างไว้ตรงใดดีเนาะค่อยสิเห็นเนาะ นี่ค่ะ งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนาสองห้าหกแปด ค่ะ เจ๊หน่อยผ้ารวยหลักหน่วยเลยค่ะ หลักหน่วย ให้มาห้าตัวก็คือ เลขคู่ ก็จะเป็นศูนย์หกสองค่ะ ติดศูนย์ติดหกติดสองเด้อค่ะสำหรับเลขคู่ แล้วก็โตขี้เด้อค่ะ ขี้นี่สิมีสองตัวก็คือเก้ากับสามเท่านั้น โอ้ลมแห้งค่ะท่านผู้ชม ลมแห้งลมแห้ง เออสมกับห่อนอีหลีลมพัดวือวือเลย ค่ะ งวดนี้ให้วิ่งรูดไปที่สี่กับแปดนะคะ สี่กับแปด แล้วก็ส่วนจับคู่ จับคู่ติดสี่มี สี่ศูนย์สี่หกสี่สองสี่เก้าสี่สามค่ะ ติดแปดกะ แปดศูนย์แปดหก แปดสองแปดเก้าแปดสาม โอ้เสี้ยนหน่อยว่าสิบ่เน้นให้เด้ค่ะงวดนี้ แต่ว่าเสี้ยนหน่อยก็มีโตมากอยู่อีกแล้วงวดนี้ก็ได้ ว่างหันเน้นให้ ศูนย์เจ็ดเนาะออกสองศูนย์พอถือ ก็จะก็มักศูนย์มันก็มาศูนย์อยู่ ขางวดนี้เสี้ยนหน่อย สิเน้นให้เนาะ เอาไปหางเดียวซะก่อนเนาะเอาหางเดียวซะก่อนเดี๋ยวหางที่สองให้ใกล้ๆมือก่อน เพราะว่าเส้นหน่อยปกติเราจะเน้นแค่สองหางเลยค่ะ แต่มือนี่มักตัวนี้ไหมค่ะงวดนี้ นี่งามแท้ มันสิฟันรถบ่หางเดียวโคโลนี่ หวยออกวันจันทร์นะคะ หวยออกวันจันทร์ มันสิออกตัวนี้บ่ค่ะโดนๆมาที่เด้ โดนๆมาเทื่อหนึ่งสิมาบ่ตัวนี้ค่ะ เลขมันสิสูงกว่านั้นอยู่บ่ นี่ตัวหนึ่งตอนแรกว่าสิเน้นสิฟันให้หางเดียวดิ วันนี้ก็มักตัวนี้นำ จักสิออกบ่ออกหรอกว่า เน้นให้กันไปจั่งสั้นละ ส่วนชอบชอบส่วนตัวนะคะ ชอบส่วนตัวของเซียนน้อยก็คือแปดหกกับแปดเก้าค่ะ แต่ตัวอื่นก็มักอยู่ดอกหันบ่มักแห้งซ้ำนี่ ตัวอื่นก็เอาน้ำเนาะค่ะเอาโลด เพื่อบ่ให้พลาดบ่ให้ หลุดย่ำเวลาเลขออกมาแล้วจะให้บอกว่าไม่ได้ซื้อเนาะ ให้มิแต่เลือกเอาตัวเจาะกันวะ ค่ะฉะนั้นแล้วต้องเอาทุกตัวนะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม เอาตัวหนังสือก็น่าสิเห็นอยู่ดอกนะคะชัดเจนบ่ อืมเอา ใกล้ๆมือเลขออกเดี๋ยวคันมีจังใดเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเส้นหน่อยเสียวมา บอกมากาวเดี๋ยวสิไล่สดให้เบิ่งมือเลขออกงวดว่างหันบ่ได้ไล่เด้ค่ะเสียดายไล่อยู่ มันเป็นฟ้าเป็นฝนหนานี่มันเป็นสั่นเนาะย่าน ย่านฟ้าย่านฝนก็บ่กล้าเปิดฮอตโทรศัพท์ผู้ที่เสี้ยนหน่อยก็ได้ย่าน ค่ะสำหรับผู้ใดถาผู้ใดรอเด้อหลักหน่วยเสี้ยนน้อยมาแล้วค่ะท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน หลักหน่วยเซียนน้อยไม่เข้าบนก็เข้าล่างค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เซียนน้อยก็ขอตัวเนาะตัวเลขก็ชัดเจนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นของ อ่า คุณพ่อ หวยซองละแสนนะคะ ทุกคนก็คือสิคุณคุณหูอยู่ดอกคุณกันอยู่ ซึ่งงวดที่แล้วเนาะเลขคุณพ่อออกลอตเตอรี่ค่ะ ออกลอตเตอรี่เลขท้าย เจ็ดศูนย์สามบ่นั่นละงวดนี้เพิ่นก็น่าจะได้มาแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจังตามไป ต่องวด หลังคลิปนี้เสียหน่อยลงคลิปเสร็จ แล้วจะโทรหาคุณพ่อเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็อาจจะถาคุณ ถาเซียนน้อยอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นว่าอีกประมาณสิบห้านาทีให้ให้เซียนน้อยโทรมาหาพ่อนะว่าซั่น เอาบัดนี้เพิ่นก็สิถาเซียนน้อยแล้วล่ะเฮาก็สิ ขอลาตัวบัดนี้อำลาพาจากกันสำหรับคลิปนี้เนาะแนวทางหลักหน่วยของเซียนน้อยพารวย ค่ะตามนี้เนาะค่ะชัดเจนค่ะ สวัสดีค่ะ